ว้าวชอบไหมคะ
มา
ชอบมากๆเลยเหรอคะ อือหืออันนี้มีกี่ตัวเอ่ย
น้ำ
ไหนมีอะไรมั่งนะ
กับดา
มีกับกาบด้วยเหรอ มีน้องหมา มีวัวกี่ตัวนะคะในนี้
น้ำจีอะปะดาดาเจ
โอ้แปดเก้าสิบเลย
น
นอนเอาวัวนอนอยู่เหรอคะ มีวัวแล้วมีอะไรอีกคะ
นุนดับ
เป็ด อ้าวเป็ดไปไหนแล้วลูก
ดับดับ เดือ
เอาน้องหุ่นเป็ดอยู่นู่น
นุน
เป็ดมีกี่ตัวคะ
นั้น
เป็ดร้องยังไงคะ
กับดับ
เป็ดร้องยังไงนะ เป็ดร้องยังไงนะคะ อุ้ย เสียงกระดิ่ง
ยิน
มีหมาด้วย หมาร้องยังไงคะ หมาร้องแห่ๆเหรอคะ เอาอ่ะแล้ววัวร้องยังไงคะ
กับดา
วัวร้องยังไงคะ มอมโม
มา
<laughs> คนร้องยังไงคะ ง่ายๆ <laughs> อ่ะบ๊ายบาย อยากมาดูวัวเหรอ โอ้ อุ้ยอุ้ย อู้ไก่ ไก่ตีกัน
ไป
เออ ไก่ตีกันทำไม
ไป
อย่าตีกันนะ รักกันรักกัน ไหนรักกันรักกันทำไงคะ อือหือรักกันรักกันอย่าตีกันนะ บ๊ายบายก่อน จุ๊บจุ๊บ